สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาชงชากันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ก่อนอื่นเลยต้องลวกน้ำร้อนทิ้ง1ทีนะครับ แล้วก็น้ำที่เราลวกทิ้ง1ทีเนี่ยครับ เราสามารถนำมาเลี้ยงปั้นชาได้นะครับ มันจะทำให้ปั้นชาของเรามียางชาเกาะติดที่ปั้นนะครับ แล้วตอนหลังเราก็เอาปั้นมาเช็ดถูได้นะครับ มันก็จะเกิดเป็นความเงาขึ้นมาด้วยยางชานะครับ แล้วก็การใช้ถ้วยจิบชาทรงสูงเนี่ยมันจะทำให้เราได้กลิ่นหอมของใบชาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าความหอมของน้ำชานะครับ มันจะเกาะติดอยู่ขอบถ้วยครับ ยิ่งมันมีทรงสูงเท่าไหร่มันก็จะได้กลิ่นชัดเจนเท่านั้นนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ